มีคนเนาะ เฮ้ย
การผจญภัยในโลก DayZ ที่ผมคิดว่าเอิ่ม
ยังไม่รู้เลยมันทำอะไรได้ ไม่เอ้ย
เอ่อผมต้องเรียนรู้อะไรกับเกมนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ
ไม่รู้มันจะพังไหมฮะ
ผมเปิด YouTube เสียเวลากับมันชิบหายเลย
เลือดเท่าไหร่
คือแบบเสียเวลามันแบบ ทั้งวี่ทั้งวันอะเพื่อหาวิธีกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอ่ะ
หาของ
แฮมเมอร์จะพังเองก็ได้
เดินสำรวจที่ต่างๆ อะไรแบบเนี้ย อืม
ปิดประตูอัดเลย
ผมก็พยายามเล่นให้มันจบ มันมันมีประมาณหนึ่งเดือนอะต้องเล่นให้จบ เอ่อ ถึงจะรีเซิร์ฟเวอร์ทุกคนนับหนึ่งใหม่
อืม
อืม ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างที่จะนานเลยในการเรียนรู้ก็ ก็ดี
อะไรดีอะคุ้งเลยวะ ต้องเตรียมตัวแล้ว
ผมบอกก่อนเลยว่าที่ผมกำลังไปฟาร์มอันนี้คือ
แต่มันยังไม่ใช่ทางเข้า น่าจะเข้าทางโน้นนะ
ผมไม่เคยเข้าไปเลยนะ ที่อื่นมันเหมือนกันหมด SCUM ก็เหมือนกันบ้านทุกหลังเหมือนกันหมด DayZ เหมือนกันบ้านหลายหลังเหมือนกัน ยกเว้น
ก็
ค่ายทหารบางค่ายอาจจะไม่เหมือน แต่ผมเล่นแล้วมันไม่ปวดหัว เพราะว่ามันยังมีเอ่ออะไรที่ต้องให้สำรวจอีก
เสื้อผ้าคงไม่จำเป็นต้องใส่มั้ง ถ้าเซิร์ฟ official
เอ่ออันนี้ก็ผมจะไปสำรวจในหมู่บ้านแก๊สพิษซึ่งผมมีของ
มันต้องใส่ มันต้องใส่ผ้ากันรังสีด้วย
นิดนึงละ สามารถไปฟาร์มได้ละ ผมก็วิ่งมาค่อนข้างไกลจากบ้านของผม
จุดแพร่ระบาดซอมบี้หรือเปล่า
ที่ผมได้สร้างไว้ในเกมนะ
ไปแล้วครับ เข้าแล้วครับ เข้าแรกของเราเหมือนกัน ผมไม่เคยเข้าเหมือนกัน ดูหลอดสิโอ้ย รถพอๆกับถ่านเหมือนกันนะเนี่ย ตัวนั้นครับ แต่หนึ่งศูนย์ห้ามัน จำได้อยู่อะเฮ้ยเอา หวังว่าคงไม่เสียงดังนะเอ้า กลัวแบบไขกุญแจแม่งมีเสียงนี่เลย มีไหมเนี่ย โอ้โหชัดเจนครับ โอ้ พอได้ เฮ้ยโอ้เซิร์ฟแรก กระถินลง เฮ้ย มีนี่ว่ะ สกาโอเค สามศูนย์หก เอส เอส สองรอบเลย โอ้โห ดัง อ๋อ เป็นห้องยา มีไหม อ๋อ เป็นห้องยา ก็โอเคนะ มีแค่นี้เองเหรอ โอเค โอเค ไปเปิดเปิดอย่างเงี้ยปกติมันไม่มีหรอกนะคงขวาน โอ้โห เฮ้ยเชี่ยแม่งนี่ไง โหเราผ่านกล่องนี้มากี่รอบแล้ววะเนี่ย
ผมฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยผมก็ต้องวิ่งกลับบ้านละเพราะยาเต็มตัวเลยผมบอกเลยว่ายาเยอะแบบ ผมไม่สามารถถอดหน้ากากออกได้เลยอะ
ผ่านเมือง ผ่านเมืองที่มีเสียงปืนดังเลย
มันก็เลยกลายเป็นว่าหน้ากากก็ต้องใส่อย่างนั้นจน
เออเออ
จนต้องถึงบ้าน
ไม่รู้ยาจะได้ใช้หมดไหมเนี่ย เยอะเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยคน เฮ้ย
Ground control to Major Tom.
What?
Ground control to Major Tom.
สั่นไอ้เหี้ย
Take your protein
กูเราเปิดเพลงเลยตะเกีย
helmet on.
ของกูเต็ม
Ground control
เหี้ยอะไรเนี่ย เอ อาร์ สิบห้าโง่ เงินพันหนึ่ง เกาะเหี้ยเกาะกูเต็มแล้วนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูปั๊มยาก่อนแล้วกัน เฮ้ยไอ้เหี้ยกูลืมซ้ำไอ้สัตว์มันตื่นวะน่ะ มันอยู่ไหนวะ บัตรไหลแล้วไอ้เหี้ยเอาตายนี่ ผมไม่ต้องซ้ำแล้วล่ะน่าจะตายจริงตัวนี้ ตายจริงสองตัวแหละ โอ้โหเต็มเลยเหี้ย เอ๊ะมันจะไปไหนวะ โอ้มันจะไปที่เดียวกับกูไอ้สัตว์ เต็ม
คือผมกำลังจะกลับบ้านนี่แหละ ผมก็จะเปิดเพลงระหว่างเดินกลับด้วย
เหี้ยกูรู้ช้าเลย
เพราะว่ามันกว่าจะถึงมันค่อนข้างที่จะนานมากๆผมฟังประมาณสี่ห้าเพลงกว่าจะกว่าจะถึงบ้านอะ
เชี่ยมันจะไปที่เดียวกับกู เฮ้ยเชี่ยเสียงปืนสัตว์
แต่แม่งมาเจอคนที่จะมาทางเดียวกันกับเราเป๊ะเลย ของเดียวกันเป๊ะ กุญแจดอกเดียวกันเลยที่ผมจะไปไข ที่ผมไขไปแล้วอะ เออ เกือบแล้ว
เหี้ยเกือบตาย โอ้โหยามันขึ้นน้อยจังลืมปั๊มลืมปั๊ม ไอ้เหี้ยลืมซ้ำ แต่มันโชคดีมันตาย โหเมื่อกี้ลืมไปเลยอ่ะมันต้องซ้ำนะปืนกลอ่ะ ต้องยิงซ้ำก่อน วิ่งอ้อมโลกครับจังหวะนี้เช็คแมปก่อน ว่าอยู่เห็นอะไรแม่งดำๆวะ เอ้ายาหาย อะไรเนี่ย โอ้โหตอนแรกแต่ก็มีตัวเดียวแม่งมีสองตัวดีแม่งเอาปืนสับปืนสำรองมาใช้ยังไง ยังไงบ้านคน เป็นไปได้อย่างแม่งจะวิ่งมาจากทางนั้นละชิบหายไม่ใครเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยรถไอ้เหี้ยรถ โอ้โหไอ้สัตว์ ลงส้นตีน รถเลยนะน่ะ รถที่หายากที่สุดอ่ะอุ๊ย เดี๋ยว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  เต็มเลย โอ้โหดีนะกูเก็บทันกูเก็บของทัน รู้ช้านี่กูตายอีก วิ่งไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นให้นะเดี๋ยวของ หาขึ้นไงวะ
ขึ้นมาแล้วนะ เออ ไม่ได้เลยเหรอ อัพได้ไหมเนี่ย อ๋ออัพได้ อัพได้เหรอ เรียบร้อย บ้านเต่า ตาตาตา เจอของนี้ใส่แล้ว แต่มันไม่ดูแหว่งอะ
เออแต่มันบึ้มตรงนี้กันนะ สี่ หกแปด
บอกเลยตอนนี้แม่งโคตรระแวงเลยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นตี้ใหญ่หรือเปล่า
กูไปออฟไลน์ เก็บแล้วพี่เก็บแล้วแล้วกันนะ
ผมก็เลยสร้างบ้านเผื่อไว้ก่อน ให้มันเหมือนแบบบ้านในรัฐเลย เหมือนไข่ในหินเลย ทำให้บ้านบึ้มยากขึ้น แต่เกมนี้ก็บึ้มยากอยู่แล้ว แต่ว่ามันถ้าคนเยอะมันก็บึ้มได้ อันนี้คือตอนที่ผมกำลังวิ่งไปเอา airdrop แต่ว่าบังเอิญมีเพื่อนร่วมทางมาด้วย ขณะที่ผมมัวแต่วุ่นกับซอมบี้ ผมบังเอิญหันขวาไปพอดี ผมก็เลยเจออีกสองตัว ก่อนบวกผมก็ทิ้งกระเป๋าไว้ก่อน เพราะว่าจะได้บวกได้อย่างสบาย ผมวิ่งตามหามันอีกครั้ง แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันอยู่ไหนแล้ว ผมต้องรีบซ้ำให้ไวไม่งั้นมันจะอาจจะลุกได้เพราะว่าบางทีบาดแผลอาจจะไม่เจ็บมากขนาดนั้นมันสามารถลุกได้ แล้วก็รีบต้องรีบเก็บของแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันมีเยอะไหม ผมได้ยินเสียงยาแล้วแหละแต่ว่ากระสุนผมหมดจริงๆแล้วกระสุนผมหมดผมยิงไม่ออกเลยเมื่อกี้ เซิร์ฟที่ผมเล่นมันมีเตียงด้วยผมจึงรีบตัดเซตออกไปเติมให้ไวที่สุดไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะวิ่งไปแบบเริ่มต้นเลยเอาแค่ปืนไป ตายเอาดาบหน้าเลย ระหว่างวิ่งผมคิดว่าชุดผมมันขาวเกินไปอันนี้คือชุดเริ่มต้นถ้าถ้าตายแล้วเกิดมันก็จะเป็นชุดสีขาวกางเกงสีแดง ผมจึงคิดว่าทิ้งทิ้งชุดดีกว่าแต่ทุกคนเห็นไหมว่าอะไรมันมี magazine ด้วยคือผมรีบจนผมลืมไปหมดเลยว่ามันมี magazine อยู่ จุดที่ผมตายเนี่ยมันใกล้บ้านผมอยู่แล้วแต่ผมขอแค่หวังเดียวมันอยากเก็บของไว้ซึ่งของมันเยอะมากๆไม่น่าเก็บหมด ที่ผมวิ่งตามมันไปเพราะว่ามันยังไม่ได้อยู่ในระยะที่ผมต้องการ คือยาผมก็ไม่ได้เอามาด้วยผมต้องรีบใช้ของที่ผมยิงได้มา ซึ่งของมันก็เยอะ <laughs> เยอะจริงๆ ต่อมาเนี่ยผมพอผมปั๊มยาอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมคิดว่ามันมันต้องมีอีกตัวหนึ่งอะแต่ผมเอาของซ่อนเอาไว้ดีกว่า ผมผมได้ทำการเอาไปซ่อนในตามจุดต่างๆ ใกล้เคียงตรงนั้นแหละ แต่ว่ามันอยู่ตามพุ่มไม้ตามต้นไม้ต่างๆ ซึ่งมันก็จะหายากมากๆ เพราะว่าผมเก็บไม่หมดหรอก ทั้งสองคนสองตัวสองกระเป๋าผมเก็บไม่ไหว แล้วนี่ก็จะเป็นบรรยากาศตอนที่ผมต้องเก็บของเข้าบ้านนะครับ ฝนตก ตอนกลางคืนได้เป็นเวลาที่เก็บของเข้าบ้านที่ดีมากๆเลยทีเดียวเชียว ก็ทำให้ปิดปิดบังบดบังวิสัยทัศน์ทำให้มันก็ขี้เกียจมาออกมาล่าเรา สร้างที่ปีนรั้ว ก็คือผมคิดว่าไอ้ทางที่ผมวิ่งตามมันเนี่ย ถ้าเราวิ่งตรงไปผมว่าต้องเป็นบ้านมันแน่นอน เพราะว่ามันไม่มีอะไรบังที่ต้องวิ่งอ้อม มันจะเป็นต้องวิ่งอ้อมเลยแค่แค่วิ่งตรงถึงบ้านตามที่เรา mark ผมก็เลยวิ่งตามทางเดิมที่ผมไปยิงมันเมื่อวานนี้ ที่มันกำลังวิ่งกลับบ้านนั่นแหละ บอกเลยครับว่าผมได้ของหมด แต่ทีนี้เรื่องการเอาออกนี่สิ คือผมคิดอยู่นานมากเลยว่าจะออกไง เพราะมันปีนออกไม่ได้ครับ มันเข้าได้แต่มันออกไม่ได้ ก็คือยังไงก็ต้องใช้ระเบิด แต่มันมีวิธีหนึ่งก็คือการปาออกไป ผมก็เริ่มยิงทำลายเกาะทิ้งเลย เพราะมันไม่สามารถซ่อมได้ แล้วก็เริ่มรื้อเต็นท์ได้เลย ต่อมาจะเป็นบทสรุปสุดท้ายแล้วก็เป็นการเล่นครั้งสุดท้ายของผมก็คือการ raid นะครับ เป็นการทิ้งทวนครั้งสุดท้าย ซึ่งมันมีหน้าหน้าบ้านผมเป็นบ้านที่ถูกรีถูกล้าง ผมก็อยากรู้ว่ามันมีอะไร ก็ถือว่าเป็นการ raid ถึงว่าจะไม่มีคนมาก็เถอะ หรือว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็ไม่เป็นไร ผมได้ทำการใส่หมวกระดับสูง แต่งองค์ทรงเครื่องไปครบเลยครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือบึ้มแค่ดูเฉยว่ามีอะไร แต่แจ็คพอตแบบอู้ไอ้นี่มันก็ฟาร์มเยอะเหมือนกันเนี่ยอยู่หน้าบ้านเรา ก็สรุปก็คือก็มีอยู่นะครับ ก็ขนของเข้าบ้านปกติ แต่ว่ามีคนได้ยินเสียงระเบิด ก็หลังจากคิวไอ้หมอนี่ไปก็ไม่มีแล้วครับ ก็แค่คิวได้เฉย แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เลิกเล่นเลย พอแล้วนี่คือคนสุดท้ายที่ผมคนคนฆ่า ก็มีปืนเยอะอยู่ แต่ไม่เป็นไร เลิกเล่นแล้ว ก็ถ้าใครชอบคลิปวันนี้ก็กดติดตามให้หน่อยนะครับ ก็จะมีคลิป Apex Valorant มานะครับผม เพราะว่า <laughs> จริงๆผมพาไปหัดเล่น dayz มา ซึ่งก็ไม่น่าหัดนะ <laughs> ขี้เกียจมากเลย เอ้ย มันก็ไม่ใช่ขี้เกียจแต่อยากเล่น แต่มันก็ขี้เกียจ ยังไงวะเนี่ย แต่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบ เป็นคลิปแรกที่ผมต้องมานั่งพากย์ ผมไม่รู้ว่ามันจะดีเปล่า แต่การพูดเนี่ย <laughs> ผมค่อนข้างที่จะไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ ก็คือมันอาจจะมีเสียงหายใจเยอะ หรือว่า พูดผิดบ้างนะครับผม ก็ขอฝากให้กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอร้อง